คำพูดของโค้ชที่ตราตรึงใจฝ้ายจนถึงทุกวันนี้ก็คือเวลาแพงกว่าเงินเสมอ ดังนั้นการเริ่มต้นที่ดีเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะสำหรับอาชีพนายหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปฐมาภรณ์ โตเต็มโชคชัยการนะคะ ชื่อเล่นว่าฝ้ายค่ะ เป็นนายหน้าจากบริษัท Winner Estate ค่ะ ในสถานการณ์ที่เกิดโรคระบาดโควิด -19 ขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้ได้รับผลกระทบ ทำให้ต้องมองหาอาชีพที่จะมาสร้างความมั่นคงในชีวิตให้เพิ่มมากขึ้น อาชีพนายหน้าก็เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็ตัดสินใจเข้ามาทำในงานตรงนี้ค่ะ สำหรับทรัพย์ที่ตนเองถนัดนะคะ ก็จะเป็นทรัพย์ประเภทเพื่อการอยู่อาศัยค่ะ บ้าน คอนโด หรือว่าที่ดินที่แปลงขนาดไม่ใหญ่มากค่ะ เนื่องจากปัจจุบันนะคะฝ้ายก็อาศัยอยู่บริเวณสาทรเย็นอากาศนะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ฝ้ายดูแลเป็นหลักก็จะอยู่บริเวณนี้ค่ะ แต่ว่าพอเราทำงานไปสักระยะหนึ่งเราเริ่มมีคนรู้จักมากขึ้น แล้วก็ขยายขอบเขตการทำงานให้กว้างออกไป อย่างบริเวณเช่นกรุงเทพกรีฑาศรีนครินทร์และวัชรพลฝ้ายก็ดูแลได้เช่นกันค่ะ ก็อาชีพนี้นะคะเป็นอาชีพที่เปิดโอกาสให้กับทุกๆคน ขอแค่คุณเปิดโอกาสให้กับตัวเองค่ะ แล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ การที่คุณเข้ามาในพื้นที่ที่วินเนอร์แห่งนี้นะคะ เป็นที่ที่เริ่มต้นได้อย่างดีแล้วก็มั่นคงมากที่สุดแล้วนะคะ ความประทับใจของฝ้ายตั้งแต่เริ่มแรกก็คือเข้ามาเรียนคอร์ส2วัน คำพูดของโค้ชที่ตราตรึงใจฝ้ายจนถึงทุกวันนี้ก็คือเวลาแพงกว่าเงินเสมอ ดังนั้นการเริ่มต้นที่ดีเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะสำหรับอาชีพนายหน้าค่ะ ก็สำหรับฝ้ายเองนะคะเรียนจบจาก สาขาวิศวกรรมศาสตร์มาค่ะทำให้ วิศวกรรมศาสตร์เนี่ยสอนให้เราคิดอย่างเป็นระบบนะคะทำให้ฝ้ายพยายามเซตการทำงานของตัวเองให้เป็นระบบระเบียบ แล้วก็มีมาตรฐานในการทำงาน แล้วก็อยากให้การทำงานของตัวเองเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ การทำงานทุกอย่างต้องมีหลักการฝ้ายก็พยายาม มองหาหลักการในการทำงานของตัวเอง ให้มันชัดเจน แล้วก็เซตวิธีการทำงานของตัวเองให้เป็นระบบมากยิ่งขึ้น เพราะว่าพอเวลาที่เรามีทรัพย์เข้ามาเพิ่มมาใหม่เนี่ยเราก็สามารถทำงานตามมาตรฐานเดิม แล้วก็ระบบระเบียบวิธีคิดแบบเดิมค่ะ แน่นอนว่าได้ค่ะ เพราะว่างานนายหน้าทำให้เราได้พบเจอกับผู้คนใหม่ๆ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ แล้วก็สถานที่ที่แตกต่างไปจากเดิม ทำให้เราได้เรียนรู้ แล้วก็งานนายหน้าเนี่ยข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเราสามารถควบคุมเวลาไม่ว่าจะทำเวลาไหนก็ได้ที่เราแบบสะดวกค่ะ แล้วก็สถานที่ก็สามารถกำหนดเองได้ในบางครั้งนะคะ ก็ทำงานที่บ้านได้ทำให้ฝ้ายสามารถควบคุมอาหารการกิน เพื่อจะสามารถดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีค่ะ อยากเห็นนายหน้าทุกคนนะคะทำงานอย่างมีจรรยาบรรณ แล้วก็ทำให้อาชีพของเรานะคะนายหน้าเนี่ยจะได้รับการยกระดับมาตรฐานในการทำงานเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เป็นที่ยอมรับมากขึ้นค่ะ